ดวงของคนที่เกิดราศีธนูในเดือน กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ต้นเดือนมาเนี่ย โอ้โห คุณมีเรื่องต้องตัดสินใจตั้งแต่ต้นเดือนเลย ต้องและต้องเด็ดขาดด้วยนะครับ ลังเลอะไรไม่ได้เลยนะ เนี่ย การตัดสินใจต้องเด็ดขาด มีเรื่องให้ต้องคิด คือแบบว่าคิดตัดสินใจอ่ะ มันต้องเด็ดขาดเลย นะ เนี่ย แล้วก็คิดมากจนเครียดอ่ะ ให้ระวังเลย เรื่องสุขภาพ คิดมากปวดหัวไมเกรน เนี่ย คนเกิดราศีธนูเนี่ย มีเรื่องให้ต้องคิดตั้งแต่ต้น ต้นเดือนเลยนะครับ เนี่ย แล้วมันก็นี่แหละ เรื่องความรักก็ยังตัดคนเก่าไม่ขาดเนี่ย move on จากคนเก่าไม่ได้ นะ เนี่ยมันเป็นเหตุภาวะตึงเครียดตั้งแต่ช่วงต้นเดือนเลย นะครับ ก็ต้องให้ระวังสุขภาพจิตตัวเองดีๆนะ อาจจะเจ็บป่วยได้อะ เนี่ย สำหรับธุรกิจหน้าที่การงาน ใครที่มีธุรกิจเรื่องพวก อาหารอยู่นะ ก็ยังได้อยู่นะครับ ช่วงปลายเดือนไปแล้วอ่ะ มัน มัน มันค่อยๆจะคลี่คลายลงมาหน่อย อ่า สิ่งที่มันตึงเครียดอยู่ตั้งแต่ต้นเดือนเนี่ย พอมาปลายเดือนเนี่ย มันก็จะมี เออ โอเค มันก็จะเห็นทางสว่างขึ้น มันก็จะทุกสิ่ง ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะเริ่มชัดเจนขึ้นนะครับ มีความหวังเพิ่มขึ้นนะ เออ ได้สิ่งของอย่างที่แบบ ได้ ได้บางสิ่งอย่างเดียวสมใจอ่ะ อ่า คนอยากมีแฟนมันก็จะได้นะ ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะ ได้แฟนดีนะครับ เนี่ย นี่แหละ คุณผู้หญิงก็เด่นเรื่องการ เรื่องการทำอาหาร นะ ถ้าอยากทำธุรกิจก็นี่แหละเรื่องของกินนะ พอปลายเดือนเนี่ย สิ่งที่อย่างที่ผมบอกสิ่งที่เราคอยเนี่ย เงินเนี่ยมันก็จะมาแต่มันมาช้าหน่อย ตั้งแต่ต้นเดือนน่ะ มันจะมาปลายเดือน ถ้าอยากได้รถคุณก็มีเกณฑ์จะซื้อรถได้นะเนี่ย อ่า รถอีโคคาร์ รถญี่ปุ่นนี่แหละ เริ่มต้นเลยเนี่ย ใครที่เก็บเงินเก็บหอมรอมริบมาเนี่ย รอเนี่ยตัดสินใจตั้งแต่ต้นเดือนเนี่ยจะเอาดีหรือเปล่า ช่วงปลายเดือนมาเนี่ย คุณก็มีเกณฑ์ที่จะได้รถนะครับ หรือว่าจะเงินไปลงทุนอะไรสักอย่างหนึ่งก็ได้ นะ มีเงินอยู่แล้วก้อนนึงนี่แหละ มันจะได้มาตอน อ่า ตอนช่วงปลายเดือนนะครับ และนี่ก็เป็นการทำนายโดยรวมนะครับ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นรายบุคคลนะ อะไรที่มันดีๆ ก็ขอให้ซึมซับเข้าไปนะครับ อะไรที่มันไม่ดีก็ไม่ต้องคิดมาก ไม่ต้องไปจำใส่ใจอะไรทั้งนั้นนะครับ เอาไว้เตือนสติก็พอนะ